มีคนนายายอึ๊บ มีคนดูตังหรือเปล่านะ มีคนมาดูตังตังหรือเปล่านะ ตังตัง ไม่มีใครมาดูตังตังเลย ตังตังป๊าป๊าเข้ามาดูหน่อยเร็ว <laughs> ต๊ะเอ๊ะ อุ๊ย ตังตังคะ ตังตัง
เอาฉันก็ว่าอยู่
ตังตังคะ <laughs> ไม่มีใครมาดูเลยเหรอวะ ไม่มีใครมาดูตังตังเลย ดูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
นี่ไงขึ้นแล้วหนึ่งคน ตังตังทำไมยาย ตัง ตังตัง ตังหันมานี่ค่ะเอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยหนาเยอะเกินปุยมุ้ยอุ๊ยนี่คน
แม่มันกำลังบ้าไล่สดทาง
เอา แล้วทำไมมันไม่โชว์แล้ววะ ตังมานี่ค่ะ อุ๊ยไปไหนหนูจะไปไหนคะ ฮะหนูเป็นอะไร หืม เป็นอะไรป๊าป๊ากับแม่ไม่สนใจหรอ ป๊าป๊ากับแม่ไม่สนใจหรอ อืม ทำไมต้องเสียงสองอ่ะแม่ ทำไมต้องเสียงสองอ่ะแม่ เอาตัง เก่งจังเลย เก่งจังเลย เออเป็นคนเก่งของแม่ หันมานี่ค่ะ หันมานี่ค่ะ หันมานี่ลูก แย่
แม่กล้องเขาไม่ชัดเลยอะ อืม
ตังหันมานี่ชิ หันมานี่ชิ ป๊าป๊าเป็นอะไรอะป๊าป๊า
ไม่หิวข้าว
กินอะไร
มีอะไรกิน
ไม่มีค่ะ เอาจางจาง
จะมีได้ยังไงตำน้ำพริกก็เอาไปแอบไว้
เอาทำไมยายล่ะ
น่ารักเนาะ นิสัยไม่ดีเนาะ
นี่ป๊าพูดมากใช่ไหม ป๊าพูดมาก ไปเบาเสียงหน่อย เอะ <laughs> ตังเหม็นนะป๊าป๊า
เข็ม
ตังไปดูหมอลำปะ ปะวิหูผึ่งเลยนะ
<laughs> แค่บอกว่าป้านี่แบบพูดใหม่ดิแม่พูดใหม่ดิแม่จะไปไหน
ไป ไปไปดูหมอลำปะ
หืม
ไปเปล่า
หืม
ไปเปล่า ไปดูหมอลำเปล่า
หืม
ฮะไปดูหมอลำไหม
จริงนี่ตั้งใจฟังเลยนะ
อืมป๊าป๊า
ตั้งใจฟังเลยนะ
ไปดูหมอลำปะ
มันมองเห็นเวทีอยู่นะหมา นู่นตรงตึกพี่แตงอ่ะ
ไปแอบดูไป ตังตังกลัวเสียงดังนะป๊าป๊าตังตังไม่ต้องไปหรอก ตังตังไม่ต้องไปหรอก
แบบดูเหมือนตอนเราไปดูที่เยด แต่ห้องเรามันเงียบนะไม่ได้ยินแต่ฝั่งห้องพ่ออยู่ได้ยิน
จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ
ตะกะลูตะกะลีตะกะลีลู
ใครจะไปเที่ยว ใครจะไปเที่ยว
หืม
ไปเปล่า
ไปไหม ไปไหม
ไปเปล่า ไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวปะปะปะเออเออเออ
เอาไปไหนไปไหนไปไหน
จะไปเที่ยว
<laughs> ตังจะไปเที่ยวเหรอ ตังจะไปเที่ยว
เออเออเหยียบเหยียบ
ตังจะไปดูหมอยำ
เออเออไปไปแล้ว
มานี่ เอาไปไหนแม่ไม่ให้ไปหรอกเอา เอาตัง
ไปด้วยไปด้วยไปไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเปล่า
เร็ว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 ปวดในบาทอยากไปในบาทปวดในบาท อืมอยากโทรศัพท์ป๊าเนี่ย
หืมตังมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ด้วยนะ
มันดูตรงไหนว่าเมื่อกี้ตังเหยียบเข้าไปอ่ะ
ตัง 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 เอฟ ซี ไปแล้วอ่ะ เอฟ ซี ตังๆมาด้วยนะเมื่อกี้น่ะ ตัง
เออ
หนู หนูไปนั่งดีๆเร็ว ให้ความร่วมมือแม่หน่อยเร็ว เร็วคนเก่งเร็วให้ความร่วมมือแม่หน่อยเร็วใครจะกินหนม ใครอยากกินหนม ฮะใครอยากกินหนมคะ อุ๊ยอุ๊ยตัง ตังไม่เจ็บ เธอดูไอ้ตังมันเอา มือมันมาข่วนมือฉันเนี่ย
ชอบจีบ ตั้งชอบจีบเลยคะ
ใครจะกินหนม อาจารย์จะกินหนมเปล่า กินหนมต้องให้แม่ถ่ายก่อนนะหนูต้องช่วยแม่ทำงานนะคะ
เสียงมันตดบอกฟีดบนนึง
ฮะ
เสียงอีตังตดบอกฟีดบนนึง ตูดมันหู
<laughs> ป๊าป๊าใส่ร้ายตัง
ใช่ไหม
ป๊าป๊าใส่ร้ายตังตังนะป๊าป๊า ป๊าป๊าใส่ร้ายตังตังได้ยังไง
จะดูกลับไปดูรูปที่ไปเที่ยวหนองประจักษ์นะคนมันสวยสวย
<laughs> ก็ตังตังเป็นอันนี้เนาะ เดี๋ยวก็ช่วยป๊าป๊าอย่าว่าตังนะ ตังหันมาหาแม่เร็ว
เอาไปตัดขนไหม เอาเจ๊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 
ไปแล้ว แค่นี้เลยเนาะอาตังมาหัดได้ครั้งแรก เดี๋ยวตังจะมาหา
บ๊ายบาย
เอฟ ซี บ่อยๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ตังตังจะไปดูหมอลำค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ตังตังจะไปดูหมอลำนะคะ
บ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตังตังด้วยนะคะ
เย้ เก่งมา
บ๊ายบาย
ก
จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
จูบจูบตะกุเดียวอ้อ